ยานประเภท multirole นะครับ คือยานที่มอบความยืดหยุ่นให้กับเราในการทำภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจดวงดาว การทำภารกิจส่งสินค้า หรือการทำ Bounty Hunter ในตอนนี้นะครับเราเข้าใกล้สู่ระบบดาวดวงใหม่แล้ว นั่นก็คือระบบดาวไพโล ดังนั้นยานประเภท multirole จึงน่าจะมีประโยชน์กับเรามากยิ่งขึ้น เมื่อเราไปถึงระบบดาวไพโลนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่นั่นมีอะไรรอเราอยู่ ดังนั้นหากเรามียานที่สามารถตอบสนองได้ทันที จึงเหมาะสมที่สุด และนั่นคือสิ่งที่ทีมงานตั้งใจนำเสนอยานลำนี้นะครับ ยานลำนี้ถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในตระกูล Constellation นะฮะ ยานลำนี้ก็คือ RSI Galaxy RSI Galaxy นะครับ คือยานหลายบทบาทที่สามารถเปลี่ยนโมดูลตรงกลางยานได้ พื้นฐานการออกแบบของยานลำนี้นะครับมาจากโคนี่นะครับก็คือ Constellation เพียงแต่ว่าปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้น ยานลำนี้นะครับให้อารมณ์เหมือนยานอุตสาหกรรมมากกว่าเมื่อเทียบกับยาน Constellation นะฮะ ยานลำนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการสู้รบโดยเฉพาะนะครับ แต่ก็มีอาวุธพอที่จะสามารถป้องกันตัวเองได้ การออกแบบภายในของยานนะครับจะเป็นแนวคลาสสิกไซไฟตามแบบฉบับของ RSI นะฮะ อันที่จริงแล้วยานลำนี้นะครับจัดอยู่ในชั้นของ Sub Capital นะครับ ภายในยานนะครับมีห้องพักสำหรับลูกเรือ 6 คน มีส่วนของ Engineering นะครับ มีโรงเก็บยานที่น่าจะเก็บยานขนาดเล็กมากได้ และส่วนสำคัญก็คือโมดูลกลางยานนะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ โดยจะมีทั้งหมด 3 โมดูลด้วยกันนะครับ ได้แก่ Cargo Module คือโมดูลที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการบรรทุกสินค้านะครับ Refinery Module โมดูลสำหรับลงถลุงแร่นะครับที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อกับ Saddle Box ของยานขุดแร่ลำอื่นๆ เพื่อนำมาโหลดใส่เครื่องถลุงแร่ของยานได้ และโมดูลสุดท้ายนะครับคือ Medical Module จะแบ่งเตียงออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ แล้วก็มีลิฟต์กลาง 1 ลิฟต์ RSI Galaxy นะครับ จะเปิดตัว Concept Ship ในงาน IAE ในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะครับ เป็นวันงานของ RSI ยานอีกลำนะครับที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และก็เริ่มมีการใช้งานกันแล้ว นั่นคือ C8R Pisces นะครับ ยานลำนี้มาพร้อมกับเตียง tier 3 มีที่เก็บของแบบเอทานอลนะฮะ มีตู้เย็นที่มาพร้อมกับอาหารและยา ยาลำนี้นะครับเหมาะที่จะนำเอาไปใช้กับคาแลกนะครับที่มีเตียงระดับ 2 เราสามารถใช้ C8R นะครับไปหาคนเจ็บได้ก่อน แต่ถ้ายังรักษาไม่หายนะครับหรือรักษาไม่ได้ เราก็สามารถนำผู้ป่วยนะครับใส่ยานแล้วนำกลับมารักษาต่อที่คาแลกได้ โดยที่ตอนนี้นะครับเสนอราคาที่หน้าเว็บนะครับแบบ Store Credit คือ 65 เหรียญนะฮะและ War Bond นะครับ 60 เหรียญพร้อมประกัน Lifetime ครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ